สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Motor Mentor ยู เอส เอ ช่องของเรานำเสนอรีวิวรถยนต์เครื่องจักรกลหนักและเทคโนโลยียานยนต์จากทั่วโลก โดยเน้นความเข้าใจง่ายและข้อมูลเชิงลึก สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในแบรนด์ที่แข็งแกร่งที่สุดในวงการเครื่องจักรกลการเกษตรของไทย นั่นก็คือ Siam Kubota Corporation Company Ltd โดยเฉพาะในส่วนของรถแทรกเตอร์ที่เป็นหัวใจสำคัญของงานเกษตรยุคใหม่ Siam Kubota เป็นบริษัทลูกของคูโบต้าจากประเทศญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงด้านนวัตกรรมทางการเกษตรมายาวนาน และเมื่อเข้ามาในประเทศไทยก็สามารถครองใจเกษตรกรไทยได้อย่างรวดเร็วด้วยคุณภาพของสินค้าและบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยม รถแทรกเตอร์ของ Siam Kubota มีหลากหลายรุ่นให้เลือกใช้ตามลักษณะงาน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กสำหรับพื้นที่จำกัด หรือรุ่นใหญ่สำหรับงานหนักในไร่นาขนาดใหญ่ โดยในวันนี้เราขอหยิบยกรุ่นยอดนิยมอย่าง แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด มารีวิวให้ชมกัน แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เป็นรถแทรกเตอร์ขนาดกลางที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบขนาด ห้าสิบ แรงม้า ซึ่งถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปในงานเกษตร ทั้งไถพรวนลากจูงและสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้หลากหลาย ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อช่วยให้การทำงานในพื้นที่ลื่นหรือดินโคลนเป็นไปอย่างมั่นคง จุดเด่นอีกอย่างคือการประหยัดน้ำมัน และการบำรุงรักษาที่ง่ายด้วยชิ้นส่วนที่ได้มาตรฐานและสามารถหาอะไหล่ได้ง่ายตามศูนย์บริการ Siam Kubota ทั่วประเทศ จากการทดสอบและรีวิวของเกษตรกรจริงหลายราย ต่างยืนยันว่ารถแทรกเตอร์ของ Siam Kubota มีความทนทานใช้งานง่ายและตอบสนองความต้องการได้ดีโดยเฉพาะในพื้นที่เกษตรของไทยที่มีความหลากหลายทั้งดินเหนียวและดินทราย นอกจากนี้ยังมีระบบความปลอดภัยที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเบรกที่มั่นคงแป้นควบคุมที่จัดวางอย่างเหมาะสม และระบบระบายความร้อนที่รองรับการใช้งานต่อเนื่องยาวนาน หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์สำหรับใช้งานในฟาร์มหรือไร่นา Siam Kubota คือตัวเลือกที่น่าพิจารณาอย่างยิ่ง ทั้งในเรื่องของสมรรถนะราคาและการดูแลหลังการขายหวังว่ารีวิวจากช่อง Motor Mentor ยู เอส เอ วันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์คลิปนี้เพื่อสนับสนุนเราในการนำเสนอคอนเทนต์ดีๆต่อไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ